สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ ยู ซี แอล ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าตัวปีกอะไรพวกนี้นะครับที่สามารถเล่นออกฉีกออกข้างเป็นตัวเป้าก็ได้อะไรเงี้ยที่ราคากลางๆหรือต่ำๆเลยนะครับสำหรับ คนงบน้อยแล้วก็กลางๆนะครับมันราคาไม่ค่อยแพงมากครับสูงสุดก็ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ จากที่ผมดูค่าพลังตัวต่างๆแล้วก็ลองใช้นะครับตัวแรกครับเป็นตีโมเวเนอร์ของกองหน้าของไลซินครับตัวนี้วิ่งค่อนข้างไวอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันยังสู้กองหลังพวกพามพวกมารีดี้แล้วก็ วิดิตหรือ ตัวทองทองนะครับมันมันมันยังมีบางจังหวะที่มันยังสู้ไม่ได้นะแบบเจอมิลิเตาไอตัวร้อยตัวทองอะครับมันยังมีบางจังหวะที่ เหมือนมันยังไม่สุดอะครับเหมือน เอ ไอ มันยังไม่ค่อยแบบเก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดใครแรงยังไม่ถึงล้านผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็มันก็เท้าซ้ายขวาเป็น ห้าห้า ด้วยแล้วก็มีการเลี้ยงเร็วด้วย skill พลังแฝงคุณสมบัติครับอันนี้มันก็ทำให้มันเลี้ยงเร็วขึ้นนิดนึงครับแต่มันปกด้วยรูปร่างของมันมันดูแบบอ่า skill มันไม่ค่อยพลิ้วนะครับด้วยความว่องไวมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไปเล่นจริงๆมันจะไม่ค่อยพลิ้วมากครับแต่เรื่องจบสกอร์ผมว่ามันผ่านนะจบสกอร์แล้วก็วิ่งเบียดนะครับอันนี้คือถือว่าผ่านครับถ้าเกิด rank ใครยังไม่ถึงล้านนะผมแนะนำเป็นเวเนอร์ตัวนี้นะตัวนี้วิ่งโคตรไวเลยครับถ้าเกิดถ้าเกิดใครเล่นบอลทำชิ่งหรือทำทางนะผมว่า น่าใช้ตีโมเวเนอร์นะแต่ถ้าเกิดเปิดหม่งผมไม่ไม่แนะนำนะแต่ถ้าเกิดทำชิ่งแล้วให้มันวิ่งขึ้นหน้าผมว่ามันวิ่งไวแล้วก็วิ่งแซงเลยครับเวเนอร์ตัวนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นดาวินนุนเยสของลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยค่าพลังหนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วก็การยิงหนึ่งร้อยสามสิบหกส่งหนึ่งร้อยสี่นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถือว่ากลางๆนะแล้วก็รูปร่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกถือว่าแข็งแกร่งครับ แล้วก็มันด้วยมีความเร็ว speed ต้นค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะอันนี้คือเหมาะกับบอลทำชิ่งเลยครับพวก speed ต้นจัดจ้านอะไรพวกนี้ครับอันนี้สามารถเล่นบอลชิ่งก็ได้นะครับแล้วก็เปิดหม่งก็ได้ครับด้วยส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็ที่สำคัญคือมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงปั่นโค้งด้วยครับถ้าเกิดศูนย์หน้ามีเลี้ยงเร็วเนี่ยคือก็คือการไปกับบอลหรือ skill นี่ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันเท้าที่ถนัดเท้าซ้ายเป็นสี่นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะถ้าเกิด ถ้าเกิดบางจังหวะยิงเท้าซ้ายอาจจะมีแบบว่าไม่คมบ้างนะ ถ้าเกิดงบสี่ล้านเนี่ยผมว่าน่าซื้อมาใช้ครับเป็นดาร์วินนูนเยสอันนี้คือน่าใช้เลยนะ แต่เสียดายที่มันเท้าซ้ายเป็นสี่แต่มันไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะยิงได้ครับ บางจังหวะถ้าเกิดยิงไกลๆเท้าซ้ายอาจจะไม่ค่อยเข้านะ แต่ก็เราก็ต้องพยายามให้มันยิงเท้าขวาบ่อยๆครับโอเคอันนี้คือน่าสนใจนะตัวนี้ดาร์วินนูนเยสครับ อีกตัวหนึ่งครับที่ผมอาจจะซื้อมาใช้แทนติโมเวเนอร์ก็คือเป็นริชาริซอนนะครับที่ผมจะมาลองใช้นะครับนี่ก็ยังไม่ยังไม่ลองใช้ ด้วย เอ ไอ ร่างบอลโลกตัวเก่ามันผมว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งนะมันจะคล้ายๆแบบว่าโดแล้วโดอ้วนเลยนะครับแต่แค่มันผอมลงมานิดนึงครับโดอ้วนมันจะหนักกว่าประมาณสิบโลนะครับ อันนี้คือพลังแฝงนี่คือครบเลยนะที่สำคัญสำคัญก็คือการเลี้ยงเร็วแล้วก็มีหม่งลูกทรงพลังอะไรนี่ครับทำให้หม่งบอลค่อนข้างแรงนะ ตัวนี้ก็มามี skill ห้าดาวด้วยนะครับแล้วก็เท้าห้าขวาห้านะครับ skill boost ก็บวกค่อนข้างโอเคโอเคครับบวกความว่องไวด้วยนะทำให้มันค่อนข้างพลิ้วแล้วก็มีการคุมตำแหน่งแล้วก็บวกความเร็วการวิ่ง แล้วก็มีหูความก้าวร้าวร้อยยี่สิบสามค่อนข้างดีครับความก้าวร้าวก็คือมันชอบดื้อครับมันจะกระแทกมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าดีนะแต่ผมจะลองมาใช้ครับนี่ครับเดี๋ยวรอสักรอผมได้ตั๋วก่อนนะครับผมก็จะซื้อมาแทนติโมเวเนอร์ครับมาลองใช้ดูว่ามันจะเก่งเหมือนค่าพลังมันหรือเปล่าครับแต่ส่วนตัวที่ผมเจอก็คือตัวร้อยแปดบอลโลก อ่ามันก็ยังเก่งอยู่นะแบบว่ามันเหมือนโดเลยครับคล้ายๆโด โดอ้วนเลยฮะมันคล้ายๆแค่มันผอมกว่านิดนึงครับแต่ตัวนี้มันจะผิวกว่าโดอ้วนนะครับ ไอตัวร้อยเจ็ดอะครับมันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนโดอ้วนนะตัวนี้ก็คือใครแบบว่าชอบเล่นโดอ้วนอะผมว่าแล้วก็ไม่มีงบนะผมว่ามาซื้อตัวนี้นะริชาริซอนนะครับตอนนี้ก็ราคาสี่ล้านเจ็ดประมาณนี้เนี่ยน่าจะตกลงไปเรื่อยๆน่าจะประมาณสามล้านแปด สี่ล้านต้นๆนะครับตัวนี้นะคือน่าใช้นะเดี๋ยวผมก็จะใช้ด้วยตัวนี้ โอเคครับ โอเคครับต่อไปเป็น ที่ผมดูค่าพลังนะครับจริงๆผมมีอ่าไปดูตาเลมี่นะค่าพลังมันมันมันเหมือนมันจะวิ่งไม่ค่อยไวนะครับแต่เล่นจริงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับตาเลมี่แต่ถ้าเกิดเป็นร่างเก่าที่ตอนนั้นช่วงบอลโลกที่มันกับเขากำลังฮิตฮิตกันผมว่าตาเลมี่มันมันรูปร่างค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็น้ำน้ำหนัก แล้วก็น้ำหนักมันแปดสิบสามนะทำให้ตัวมันหนาๆนิดนึงแล้วเวลาเลี้ยงมันค่อนข้างพลิ้วนะ ผมว่า ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยผมว่าไปได้นะตาเลมี่แต่ถ้าเกิดใครจะเล่นแบบรูปร่างใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เก็บเงินสักเพิ่มสักอีกสี่ล้านเป็นแปดล้านถึงเก้าล้านไปซื้อด็อกบาชมพูนะผมว่าด็อกบาชมพูน่าจะพลิ้วแล้วก็เก่งกว่านะครับ ผมว่าถ้าเก็บเงินอีกนิดนึงไปซื้อด็อกบาชมพู มันราคาน่าจะประมาณแปดถึงเก้าล้านนะแต่ถ้าใครงบน้อยแล้วเก็บเงินไม่ได้ผมซื้อผมว่าตาเลมี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ด้วยรูปร่างเอาไว้หม่งก็ได้นะเลี้ยงพลิกบอลพิงบอลอะไรนะผมว่ารูปร่างมันใหญ่ครับแล้วก็ค่อนข้างพลิ้วนะแต่ด็อกบาชมพูมันค่อนข้างพลิ้วกว่านะครับแต่นี่มันเป็นบูทบวกความว่องไวด้วยทำให้มันน่าจะพลิ้วขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะพลิ้วนะผมเห็น ผมเคยเจอนะแต่มันพลิ้วดูมันมันมันดูพลิ้วนะครับแต่มันจะไม่ค่อยเร็วมากนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจก็คือเป็นลูกากูตัวนี้นะ มันอารมณ์คล้ายๆตานิมี่เมื่อกี้นะครับ แต่ลูกากูก็ ผมว่าลูกากูมันน่าจะวิ่งไวกว่านะครับ บวก การเร่งความเร็วด้วยทำให้ speed ต้นค่อนข้างที่จะจัดนะครับ แล้วก็ boost เป็นเป็นกองหน้านะ คือบวก ถ้าเกิดใครเล่นสายเปิดโหม่งผมว่าน่าซื้อลูกากูมานะครับ ตัวนี้ด้วยพลังแฝงมีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มีโหม่งลูกทรงพลังนะ ตัวนี้ก็ต้อง ถ้าเกิดใครหาสำรองอยู่ก็ก็ต้องมีสำรองนะ ผมว่ามันรูปร่างค่อนข้างดีนะ เปิดโหม่งนี่คือเหมาะเลยนะครับ ลูกากูตัวนี้ครับ พี่ตู้นะครับ รูปร่างใหญ่ด้วยสูงด้วยครับ โอเค อันนี้น่าจะเหมาะกับสำรองสายเปิดโหม่งครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็น กักโปครับตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะ ที่ผมมีปีกอยู่ครับ ด้วย boost บวกการยิงนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ รูปร่างค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะผอมๆ อ่าหุ่นประมาณตีโมเวเนอร์นะครับเมื่อกี้มันก็หนักพอๆกันนะ อ่าพลังการยิงค่อนข้างสวยนะครับ ยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยเหมาะกับการจบสกอร์พลิกยิงจบสกอร์นะครับ ผมว่าไม่ไม่ค่อยเหมาะกับการเลี้ยงแล้วก็อะไรมากกว่านะครับ ด้วยรูปร่างมันมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ มันตัวสูงแล้วก็ใหญ่ประมาณน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบหกประมาณเตโมครับ ผมว่าตัวนี้ถ้าเกิดเล่นบอลพลิกชิ่งยิงหรือเปิดโหม่งผมว่าได้เลยตัวนี้ครับโคดี้กัปโปนะ แต่เลี้ยงอาจจะ speed อาจจะช้านิดนึงครับด้วยรูปร่างมันนะ แต่ speed ที่เขาให้ค่าพลังมาผมว่ามันให้สูงนะครับ แต่ในเกมเวลามันเล่นนะรูปร่างถ้ารูปร่างสูงๆอะ speed ปลายมันจะวิ่งไวครับ speed ต้นก็คือคนที่ตัวเตี้ยๆ speed ต้นมันคือจะจัดจ้านกว่าครับ เราไม่ต้องไปดูพวกความเร็วนะ อ่ามันมันจะคำนวณจากรูปร่างนะครับ ถ้าเกิดสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเงี้ย speed ต้นนี่คือจัดเลย ถ้าเกิดสูงประมาณร้อยแปดสิบกว่าอย่างเงี้ยมันจะออกกลางๆ หรือว่า speed ปลายนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยมันมันสูงร้อยแปดสิบเนี่ยก็คือมันจะมันจะ speed ต้น speed กลางเนี่ยคือไวเลย อันนี้ครับ อันนี้ก็คือไวนะครับ แต่ค่าพลังเนี่ยมันให้มันเยอะเฉยแต่เล่นจริงๆมันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ตัวนี้น่าซื้อนะกัปโปราคาอยู่ที่น่าจะตกประมาณห้าล้านห้าล้านนี่คือน่าซื้อ ต่อไปก็คือเป็นฮาเวตนะครับ ของเชลซีนั่นคือ การอ่าเท้าซ้ายขวาห้าแล้วก็สี่ดาวเนี่ย อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะไคฮาเวตตัวค่อนข้างที่จะสูงใหญ่ด้วยนะครับ หนักปักหนักเมื่อกี้มันตัวมันตัวมันสูงก็เข้าเข้ากับโคดี้กัปโปนะเมื่อกี้ แต่มันตัวมันจะหนากว่าครับ เพราะหนักกว่าประมาณห้าโลนะครับ มันหนักแปดสิบสองครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับพลิกยิงเหมือนกัปโปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือใครชอบแบบว่าพลิกยิงพิ้วๆตัวใหญ่ อ่า ผมว่าไคฮาเวตมีโอกาสที่จะเพิ่ม stat ด้วยนะครับ อาจจะเป็นร้อยแปดหรือร้อยเก้าก็ได้ ตัวนี้คือน่าซื้อเก็บมาใช้นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างเก่งนะไคฮาเวตก็คือพลิกบอลซ้ายขวายิงนี่คือได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้คือน่าใช้เลยไคฮาเวตครับ อืม เดี๋ยวดูบวก อ๋อ boost เป็นบวกกองหน้าตัวเป้าคล้ายๆแต่ก็โฟนบวกการทำประตูนะ ตัวนี้ก็คือเราเลือกได้เลยนะ นี่ครับ สูงกลางโอเคใครฮาวเวิร์ดใครฮาเวิร์ดก็เป็น กลางกลางโอเคสวยอยู่นะถ้าเล่นยืนคู่กันนี่ได้เลยหน้าเป้าหน้าคู่นี่ได้เลยนะ ฮาเวิร์ดกับกัปโป ส่วนเอ็นคุณครูผมไม่แนะนำนะไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอ่าไอตัว ที โอ ที มันค่อนข้างค่าพลังดีกว่านะ ถ้าใครชอบเล่นเอ็นคุณครูผมว่าไปใช้ตัว ที โอ ที วาย ดีกว่าครับค่าพลังดีกว่านะครับมันไม่ต่างกันนะแต่ว่า ที โอ ที วาย มันจะวิ่งไวกว่าแล้วก็ยิงดีกว่านะครับค่าพลัง โอเคครับ ส่วนมาร์ติเนสมัน เอ ไอ มันยังยังไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ค่าพลังมันค่อนข้างดีนะแบบว่าความสมดุลความแข็งแกร่งอะไรเนี่ยมันค่อนข้างดีครับแต่มันเล่นจริงๆมันไม่ยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมยังไม่แนะนำนะครับมาร์ติเนสเนี่ยค่อนข้างแพงด้วยครับสิบล้านนะครับ มันตัวมันก็ไม่ไม่ได้แบบสูงใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงเร็วมันเหมาะกับ ด้วยกองหลังแบบสมัยใหม่ตอนนี้ครับ patch ใหม่ๆก็คือมันมีแต่ตัวเทพๆนะผมว่ามาร์ติเนสมันยังไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ มันถ้าเกิดมันมี skill boost การเลี้ยงเร็วเพิ่มมาผมว่ามันยังน่าเล่นขึ้นนิดนึงนะอันนี้มันเลี้ยงช้าด้วยมันอ่าตัวนี้แล้วก็สไตล์มันก็เป็นแบบว่าพลิกยิงอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันเหมาะกับพลิกยิงอะไรเงี้ยพิงบอลอะไรเงี้ยแต่มันก็ รูปร่างมันก็ไม่ได้ใหญ่ครับแต่ค่าพลังพวกสมดุลความแข็งแรงมันก็ให้มาเยอะนะครับแต่ไปเล่นจริงๆมันก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็เคยซื้อร่างร่างบอลโลกมานะค่าพลังแบบนี้เลยครับเก่งๆเงี้ยแต่พอไปเล่นจริงๆมันก็แบบมันมันหายไปจากเกมเลยคือมันทำอะไรให้กับทีมเราไม่ค่อยได้นะครับแต่แต่เรื่องจบสกอร์ผมว่ามันไว้ใจได้นะเรื่องพลังการยิงอะไรพวกเนี้ยจังหวะพลิกยิงอาจจะมีแต่มันจะอ่าเหมาะกับพวกสี่สามสามแบบสี่สองสามหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เรื่องเปิดมงอะไรผมว่าลุ้นยากนะด้วยส่วนสูงมันร้อยเจ็ดสิบสี่ มันอาจจะเล่นได้นะผมก็ชอบนะจริงๆผมชอบมาร์ติเนสนะครับตั้งแต่ร่าง ที โอ ที วาย ปีที่แล้วนะครับมันมันเก่งนะแต่อยู่แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยเก่งครับก็พยายามจะเล่นอยู่นะ อ่าช่วงที่มันเป็นบอลโลกอะครับตัวบอลโลกก็คือมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับมาร์ติเนสนะคือผมว่ายังไม่ผ่านยังไม่ผ่านนะครับมันเล่นค่อนข้างยากครับ โอเคครับต่อไปเป็น มาเน่ผมว่ายังมีตัวที่เก่งกว่านี้นะครับด้วยราคาสิบล้านด้วยมาเน่ไปซื้อมาเน่ร้อยแปดตัวริมเส้นดีกว่าครับอันนั้นเหมาะกับริมเส้นเลยครับตัวนี้มันยังไม่ค่อยเหมาะกับศูนย์หน้านะครับมาเน่ตัวนี้ถ้าเกิดเล่นหน้าคู่ผมว่ายังไถไปได้นะมาเน่ตัวนี้คือ ผมว่ายังไถไปได้หน้าคู่แต่ผมว่าไปไปลงทุนตัวอื่นดีกว่าครับไปซื้อพวกกักโปฮาเวตดีกว่าถ้าจะซื้อซื้อมาเน่นะครับ ส่วนโอชิเมนนี่ครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะรูปร่างใหญ่คล้ายๆเหมือนตัวคล้ายๆเหมือนดาวินนุนเยสเลยนะครับ แต่ ด้วยอ่าสามดาวด้วยแล้วก็ค่าพลังค่อนข้างสูงนะวิ่งไวอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมผมว่าถ้าเกิดใครจะซื้อตัวเนี้ย ไปลองเล่นอ่านุนเยสก่อนครับ ว่าเข้ามือไหมผมว่ามันอารมณ์คล้ายๆกันนะเนี่ยโอชิเมนกับนุนเยสอะแต่นุนเยสมันจะมีสี่ดาวนะครับผมว่ามันมันรูปร่าง เท่าๆกันเลยครับ แต่ดาวินจะตัวหนากว่าประมาณห้าโลนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันหนัก อันนี้หนักเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบแปดมันจะหนากว่าประมาณสองโลครับ ตัวใกล้ๆเคียงกันนะ เลี้ยงเร็วหม่งลูกทรงพลัง ผมว่าตัวนี้น่าจะหม่งดีกว่านุนเยสนะครับ แล้วก็ความว่องไวสมดุลผมว่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อืม อ่า พลิ้วกว่านุนเยสนิดนึงครับ แล้วก็สมดุลดีกว่า ถ้าเกิดใครจะเล่นโอชิเมนสามดาวตัวนี้ ผมว่าลองไปเล่นนุนเยสก่อน ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่เข้ามือแล้วอยากเล่นตัวแพงก็ไปโอชิเมนนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดใครมีงบก็จัดโอชิเมนได้เลยนะครับ มันเปิดหม่งแล้วก็เลี้ยง แล้วก็เล่นแค่ skill สามดาวนะ ไอ skill พลิกแล้วก็ยิงอะไรเฉยๆครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเท้าซ้ายเป็นห้าแล้วสามดาวผมว่าน่าใช้นะ แต่นี่มันเป็นเท้าสี่แล้วก็ขวาห้าด้วย เท้าซ้ายเป็นสี่แล้วสามดาวมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ ถ้าเกิดใครใจไม่รักจริงๆเนี่ยผมว่าเล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าเกิดใครจะเล่นตัวนี้แบบว่าไม่เคยเล่นไปลองซื้อนุนเยสก่อนครับสามล้านนะครับ ถ้าเกิดนุนเยสเข้ามือผมว่า ขยับไปโอชิเมนได้มีโอกาสที่จะเพิ่ม โอ วี อาร์ นะครับเป็นร้อยเก้าหรือร้อยสิบก็ได้ครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นเอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้ผมไม่ค่อยแนะนำอยากใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันวิ่งไม่ค่อยไวนะ อ่าเอ็มถ้าจะซื้อเอ็มบัปเป้หน้าเป้าไปซื้อเอ็มบัปเป้ ที โอ ที วาย ดีกว่าครับ เพราะว่ามันวิ่งไวกว่านะ อ่า อันนั้นค่าพลังร้อยสี่สิบครับวิ่ง อันนี้แค่ร้อยสามสิบหกนะ เอ็มบัปเป้ ที โอ ที วาย มันจะเป็นการเร่งความเร็วร้อยสี่สิบแปดแล้วก็ความเร็วการวิ่งร้อยสี่สิบแปดแล้ว แล้วก็การยิงพอๆกันนะ กับตัวนั้น ผมว่าใครจะซื้อเอ็มบัปเป้ตัวนี้ไปซื้อ ที โอ ที วาย น่าจะเก่งกว่านะครับ ด้วยค่าพลังด้วยอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ส่วนฮาแลนด์ตัวนี้ครับ ราคาถูกลงมาจาก ที โอ ที วาย นิดนึงนะครับ ผมว่าฮาแลนด์มันเก่งอยู่แล้วนะ ด้วยรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับ ก็เท้าเท้าขวาเป็นสี่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาของมันนะครับฮาแลนด์ตัวนี้คือน่าใช้นะ ตัวนี้คือเก่งเลยฮาแลนด์ตัวนี้คือเก่งนะราคาน่าจะตกอยู่ประมาณสามสิบห้าล้านนะครับสามสิบห้า สามสิบหกล้านอีกสัก สองสาม วันนะครับ ผมว่าน่าใช้นะสามสิบห้าล้านสามสิบหกล้าน ผมว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่แล้วก็มีการยิงค่อนข้างสูงนะร้อยสี่สิบสองเนี่ยโอ้โห พลังการยิง boost บวกสมดุลล้มค่อนข้างยากเปิดหม่งก็ได้เลี้ยงยิงก็ได้ครับ ด้วยพลังแฝงนะมีเลี้ยงเร็วแล้วก็หม่งลูกทรงพลัง ผมว่าฮาแลนด์เป็นน่าจะเป็นกองหน้าอันดับต้มๆของ top นะครับที่แบบว่าเขาเลือกใช้กันนะครับแบบห้าอันดับอ่ะมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับ พวกฮาแลนด์ทองร้อยสิบสองอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็เหมือนฟาร์มบัตเทนอะไรพวกเนี้ยครับ ผมว่าฮาแลนด์น่าใช้แล้วก็เล่นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยากนะ มันเลี้ยงไวด้วยอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ อันนี้น่าใช้นะ ถ้าเกิดราคาสักสามสิบหกล้านประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าซื้อใช้ครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วครับ ศูนย์หน้า ยู ซี แอล ของปีนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมครับ